แล้วหนักที่สุดก็คืออาเจียนออกมาเป็นเลือดค่ะคิดว่าตัวเองคงไม่รอดก็ได้แต่กอดลูกแล้วก็ร้องไห้คิดว่าตัวเองอายุคงไม่ยืนแล้วล่ะ แล้วก็มานึกว่าใครจะเลี้ยงดูลูกนะตอนนั้นนะคะ ก็เลย คิดว่า มันไม่มีโอกาสรอด ปรายาคมศิลป์ค่ะ อดีตเคยป่วยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ ก็คือเป็นคนที่ทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กค่ะอาการเนี่ยก็ปวดหลังมาเรื่อยๆค่ะแต่มาหนักที่สุดก็คือปี58ตอนที่คลอดลูกได้4 เดือนค่ะ ก็คือปวดที่หลังช่วงเอวเนี่ยแล้วลามไปที่ขาข้างซ้ายพอเป็นอย่างนี้ก็เลย รักษาตัวแบบจริงจังค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าอาการนี้ต้องผ่าตัดเพราะมันหนักมากก็เลยขอคุณหมอว่าถ้าไม่ผ่าตัดเนี่ย ทำอะไรได้บ้างคุณหมอก็บอกว่าอันดับแรกเนี่ยให้กินยาก่อน อันดับที่2ก็คือช็อตไฟฟ้ากายภาพดึงสายพานเราก็ขอเลือกทุกอย่างที่คุณหมอให้เอาหมดเลยปรากฏว่ารักษาตัวอยู่2 เดือนหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะพอรักษาตัวที่โรงพยาบาล เห็นอาการของตัวเองเนี่ยมันไม่ดีขึ้นเลยแล้วหนักที่สุดก็คืออาเจียนออกมาเป็นเลือดค่ะคิดว่าตัวเองคงไม่รอดก็ได้แต่กอดลูกแล้วก็ร้องไห้คิดว่าตัวเองอายุคงไม่ยืนแล้วล่ะ แล้วก็มานึกว่าใครจะเลี้ยงดูลูกนะตอนนั้นนะคะ ก็เลย คิดว่า มันไม่มีโอกาสรอด แต่อยู่ๆอะค่ะมีพี่คนนึงคือพี่พิสิทธิ์นะคะเขาก็ส่งเมสเสจมา กับทาง Facebook นะคะบอกว่าเขาขายผลิตภัณฑ์พอลิตินเราก็เลยนัดเจอกับเขา ปรากฏว่ามาดูอ๋อมันมีตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วย เราเลยตัดสินใจเลือกที่จะทาน ปรากฏว่าทานวันแรกเนี่ยคือปวดหนักกว่าเดิม แต่เราเชื่อมั่นแล้วว่ามันต้องมาถูกทางแน่ ก็เลยตัดสินใจทานต่อ พอวันที่2เนี่ยเริ่มลุกขึ้นมานั่งได้ ยืนได้เดินได้ก้าวขาขึ้นบันไดได้เริ่มทำกิจกรรมได้ทุกอย่าง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นดีขึ้นทานต่อเนื่องแบบนี้อยู่3เซตเต็มๆนะคะก็อาการดีขึ้นจนปัจจุบันนี้ปกติทุกอย่าง ปัจจุบันนี้ลูกได้4 ขวบแล้วค่ะ เรามากอดลูกได้อุ้มลูกได้มันเป็นความสุขที่เราประทับใจมากต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินจริงๆค่ะที่ให้ชีวิตใหม่กับเราขอบคุณค่ะ
ชื่อจิรากรเจริญเท้าค่ะ ชื่อเล่นป้อมค่ะ เป็นพนักงานโรงงานเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ปวดหลังแล้วก็ บั้นเอวแล้วก็ ชาที่ปลายเท้าค่ะ ตอนนั้นคิดว่าเป็นปวดกล้ามเนื้อปกติ นึกว่าเป็นผลกระทบจากการทำงานที่เราต้องยืนต้องเดินบ่อยๆ ก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ ให้ยาคลายกล้ามเนื้อปกติค่ะก็ทานอันเนี้ยก็ทานปกติแต่เนี้ยวันหนึ่งมันไม่ใช่ค่ะ ก็คือเดินได้แค่10 เมตร เดินต่อไม่ได้ค่ะเพราะมันชาที่ปลายเท้า แล้วก็ปวด ต้องหยุดพักก่อนแล้วค่อยเดินอีกระยะหนึ่ง มันเดินต่อไม่ได้ ค่ะ ก็เลยไปหา คุณหมอ คุณหมอบอกว่าเป็น เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกหรือกระดูกทับเส้นประสาทอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยทำเรื่องส่งตัวไปที่แผนก รักษากระดูกค่ะก็เลยไปตรวจรักษากระดูกอยู่ประมาณเดือนครึ่งทานยาก็ไม่ดีขึ้นคุณหมอก็เลยให้ไปเอ็กซเรย์ คุณหมอโรคนิ่วเขาก็เลยบอกว่าเป็นนิ่วในไต ขนาด 3.5 เซน แล้วก็มีเม็ดเล็กรอบๆอีกประมาณ5เม็ดคุณหมอแนะนำว่าให้ผ่าตัดเพราะว่านิ่วมันมีขนาดใหญ่ค่ะไม่สามารถ ทานยาสลายได้เขาบอกเงี้ย พอรู้ว่าผ่าปุ๊บคิดถึงพ่อถึงแม่เพราะว่าเราเป็นลูกคนโตค่ะก็คือยังไม่พร้อมที่จะตายก็เลยบอกว่า ถ้าฉันจะตายขอให้ตายทีหลังพ่อกับแม่พอมาเจอผลิตภัณฑ์ พอลิตินมีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำให้ทานตัวนี้ ตอนแรกก็ยังไม่ตัดสินใจทานค่ะเพราะว่าด้วยเราที่ทำงานโรงงานเนาะราคามันค่อนข้างสูงก็ไปศึกษาก่อน ไปศึกษา เห็นคนอื่นเขาก็หาย เราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นก็เลยเปิดใจทานพอเปิดใจทาน เซตแรกค่ะ ก็ไม่ถึงเดือนเห็นผลเลยแค่อาทิตย์เดียวก็รู้ว่า อาการที่ชาที่เป็นอยู่มันดีขึ้นจากยืนแค่ยืนล้างถ้วยปกตินะคะล้างต่อไม่ได้นะคะยืนนานแค่ล้างจานปกติเนี่ยเราต้องหยุดค่ะหยุดพักแล้วค่อยล้างต่อเพราะมันชาค่ะพอทานผลิตภัณฑ์นี้ก็คือมันดีขึ้น ปัจจุบันก็ ไม่ได้ผ่าตัดค่ะก็ยังทานผลิตภัณฑ์นี้อยู่แต่ว่า ทานน้อยลงเพราะจากอาการเรามันดีขึ้นก็ลดปริมาณลงค่ะ
สวัสดีครับผมวลิตนันท์ชัยพรธนนันท์ครับก็ทำงานอยู่ที่เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ ผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นครับ ก็เกิดจากที่เราไปเล่นกีฬาไปเล่นฟุตบอลมาแล้วโดนกระแทกพอล้มไปก็เลยเริ่มรู้สึกชานะครับแรกๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ผ่านไปได้สัก 2-3 วันนะครับก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันชามากขึ้นก็เลยไปพบแพทย์นะครับก็ตรงนั้นก็กังวลครับว่าเราชาเงี้ยจะเป็นอะไรไหมหมอก็ทำให้เราทำการเอ็กซเรย์นะครับดูอาการก็ ผลปรากฏว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นตอนแรกนั้นก็หมอก็เลยให้เราทำกายภาพนะครับก็แรกๆก็มีกายภาพ ทุกสัปดาห์ ก็ทำให้รู้สึกกังวลเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเราต้องเป็นหนักขนาดนี้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันครับว่าทำไม มันต้องใช้เวลารักษานานนะครับแต่ ก็ต้องทำไปเพราะว่าหมอบอกว่ามันมีวิธีเดียวที่จะรักษาไปก่อนในช่วงแรกเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันอีกอันหนึ่งก็คือต้องผ่าการผ่านี่คือเป็นวิธีสุดท้ายละนะครับเราก็เลยต้องทำกายภาพไปแต่กายภาพเนี่ยเราทำต่อเนื่อง ปีกว่าๆนะครับก็ยังไม่ได้ดีขึ้นส่วนใหญ่อาการก็จะเป็นคงเดิมคือลักษณะของอาการก็คือ เมื่อเราขับรถนานๆนะครับประมาณสักชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มมีการสุดปวดหลังนะครับ เราเริ่มตึง นะครับทำให้เราเดินลำบาก ครับก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนวันหนึ่งแม่ก็มาศึกษาตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยมาให้เราทดลองทานนะครับก็ทานมาอยู่ได้ประมาณปีกว่าๆระหว่างนี้ทานไปก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากก็ยังคงที่พร้อมกับทำกายภาพไปด้วย แต่หลังจากนั้นมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็ประมาณหลังจากปีกว่าเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเอ้ยมันเริ่มดีขึ้นพร้อมกับที่เราเนี่ยไม่ได้ไปหาหมอละก็จนทุกวันนี้ก็ ยังคงประคองรับประทานไปอยู่เรื่อยๆนะครับก็ทำให้ตัวนี้เวลาเรานั่งขับรถนานๆเนี่ย ได้นานขึ้นนะครับจากเดิมที่ชั่วโมงหนึ่งเราเริ่มมีอาการก็2ชั่วโมงถึงจะเริ่มมีอาการปัจจุบันก็มีทำกายภาพมีการยืดเส้นเองนะครับควบคู่กับการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ครับก็อาการก็ ดีขึ้นนะครับก็ทำให้เราไม่ปวดเหมือนช่วงแรกๆที่เราไม่ได้ทานเลยแล้วก็มีกายภาพอย่างเดียวจริงๆเลยก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะครับที่ทำให้อาการวันนี้ก็ ค่อยๆดีนะครับขอบคุณมากครับ